ทำเอาแฟนๆแห่ชื่นชมในความใจดีมีน้ำใจอย่างล้นหลามของหนุ่มยิวฉัตรมงคล สามีสุดหล่อของสาวเจนนี่รัชนก หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ แม้ว่าตอนนี้ทางภรรยาจะเจอมรสุมชีวิตที่ถาโถม แต่เจ้าตัวก็ขอลุกขึ้นมาทำความดีด้วยการเหมารถเพื่อพาพี่น้องชาวใต้ ที่อยากกลับบ้านแต่ไม่มีค่าเดินทาง ได้กลับบ้านในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ค่ะ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวว่าพี่น้องชาวใต้ในกรุงเทพที่อยากกลับบ้านสงกรานต์นี้ แต่ไม่มีค่าเดินทาง แจ้งหน่อยครับ จะคำนวณว่าประมาณกี่คัน และยังโพสต์คอมเมนต์อีกว่า ใครอยากกลับเม้นเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจ ผมจะคำนวณนั่งคันละประมาณ สี่สิบ คน บริษัทไหนรถยังว่างติดต่อมาเลยนะครับ ผมตั้งงบส่วนตัวไว้ หนึ่งแสน พี่ๆพรรคพวกคนไหนอยากทำบุญด้วยกันก็แจ้งได้นะครับ จะได้หลายๆคันหลายๆคนท่ามกลางแฟนๆค่ะ ที่เข้ามาขอบคุณและชื่นชมในความมีน้ำใจของหนุ่มยิวฉัตรมงคลแทนพี่น้องชาวใต้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ